ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບຕິນ່າ
<laughs>
ກັບສາວພອນອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ເອວ່າຊິพามาใส่กุ้ง ເອົາໄປເຮັດກຸ້ງເຕັ້ນແມ່ນບໍ່?
ครับ มาค่ำๆเลย
ຄ່ຳ.
มื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นสวนของน้องสาวตาที่อยู่เฮือนน่ะ น้องติน่านะครับ
แม่ตู้ แม่เฒ่า
แม่น คันแม่นอัน ปะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ก็จะพามาใส่กุ้งกันนะครับ ติน่าฮู้จักคำว่าใส่กุ้งบ่ ส่วนมากเฮ็ดแนวใดเอา
ก็ซ้อนเอา
ซ้อนเอา ไป พาไปเบิ่ง เพิ่นสิพาเฮ็ดจั่งใด น้องพร อยู่ลาวเฮ็ดแนวใดอยู่พุ้น กุ้งอะ
กุ้ง
แม่น
กุ้งอยู่อันแม่น้ำสูน
น้ำสูนเฮ็ดแนวใดเอา
สูน
ซ้อนเด้
ซ้อนเอา
แม่น ซ้อน
มื้อนี้
ซ้อนบ่
สมมุติว่าเฮาอยากกินมื้ออื่น มื้อนี้เฮาต้องมาใส่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิเตรียมหยังให้แหน่ ปะ
ไป
ย่างไป
ทุกคน
เออ ไป มีวิธีการจั่งใดแนะนำ เขาเจ้าว่าบ่เคยใส่จักเทื่อ มีแต่ซ้อนเอา
แบบ
กุ้งอยู่ทางพุ้นน่ะ
อยู่พี้เขาเจ้าเลี้ยงเด้จึงใส่ แต่ว่าอยู่พุ้นมัน
บ่เลี้ยงก็ใส่เด้ติน่า
แม่นบ่
ใส่ตามธรรมชาติ น้ำห้วยหนองอะ
มันมีแบบว่าเหยื่อว่ะ เหยื่อใส่ว่ะ
นี่ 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 ดัก
โอ้ มีกรงดัก
นี่ นี่เลย นี่เลย
แน่นอนว่าได้กินมื้ออื่น
เอาติน่ามาเรียนลองเบิ่ง มียังไงบ้าง ทำยังไงครับ ต้องเอาหยังใส่ในหั่น
ใส่อัน ใส่ฮำกับหัวอาหาร
หัวอาหาร
เอามัด
คันแม่นโบราณใส่ปลาแดกกับหยังฮึ
ใส่แล้วบ่นี่นะ
ปลาแดกกับฮำ
อัน
โอ้ เด้ๆ กุ้ง กุ้งเด้
แม่ลองเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ สาธิต
มื้ออื่นพุ้นเด้ เฮาจั่งสิได้กิน
มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าเพิ่นใส่จั่งใดแล้วกะ
ครับ
เอาเหยื่อเฮาใส่แล้วเด้นี่ แล้วก็
โยนว่ะ
โยน
โยนคือ เออ คือแหนี่บ่
แล้วก็มัดไว้นี่
เอ้า มันตายบ่ฮึ
บ่ตาย
มันกั้นใจได้อยู่บ่
ได้
มันยังกั้นใจได้
กุ้ง
อ๋อ กุ้ง
เบิดคืนแม่ สมมุติว่ามันเข้าแล้วแบบ
ก็มัดไว้
มันบ่ได้ลอยออกซิเจนเด้
เช้าเฮาก็มา
เออ มัน
เอ้า มื้อเช้าน่ะ
มันก็มี
ออกซิเจนในน้ำ
อยู่น้ำคือกันเนาะ
นี่ อันนี้หนึ่งด่าง ใส่จักด่าง กะว่า
ด่างหนึ่งอยู่พุ้น
เลี้ยงไว้กินหรือว่าเลี้ยงไว้ขายเนี่ย
เอา เริ่มแรกมันมาจั่งใด เรื่องมันมาอยู่โดยธรรมชาติเลยแม่นบ่
อันที่แรกก็ซื้อนำเขามาปล่อย
ซื้อมาปล่อย
ปล่อยลิ่นๆเลยได้กิน
ติน่า มันบ่แม่นว่าแนวเลี้ยงง่ายเด้ หม่องมันบ่อยู่คือบ่อยู่เด้ติน่า
คันน้ำบ่ดีมันก็บ่อยู่
บ่อยู่
อันนี้มันดินซุ่มซื่นเนาะ
แม่น น้ำบ่ขาด น้ำ
ไปเฮาลองเบิ่งอีก น้ำมันหมุนเวียนตลอด
เคยเห็นแต่เขาเจ้าอันนั้นในคลิปแล้วมาเห็นตัวจริงป้างาม
คักบ่
แบบมักเห็นอันคนไทยอันเฮ็ดคลิปลงหั้นนะเอ
โคกหนองนา
แบบว่าอันเขาเจ้ามีหนองแบบซี้นะ แล้วก็แบบอันมีปลา มีหยังหลายๆอะนะ แต่ว่านี่เฮามาเห็นตัวจริง
ปลามีบ่เนี่ยต้อง
โอ้ย หลาย ปลาก็หลาย
พูดอะ เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้า
มักเบิ่งคลิปอันนั้น
ยามเว็นเฮามาเบิ่งปลากัน
เออ คิดว่ากุ้งเต้น <laughs> ที่จริงแล้วแม่นเพิ่นหว่านหัวอาหาร โอ้ ปลาก็มี โอ้ ดินซุ่ม ดินบวกเนาะ
มื้อนี้เฮามาค่ำแน่เด้ เพราะว่าเฮามาใส่ยามมื้อแลงไว้ แม่น มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิได้ยามตั๊ว ติน่า
กล้วยก็มี
ลองเบิ่ง
อยู่นี่ก็คือสิมีความสุขดีเนาะ
ครับ
ย้ายมาอยู่
น้องพรเป็นจั่งใด ได้เห็นบรรยากาศแนวนี้เนาะ
บรรยากาศดี น่าอยู่เลย
อยากมาอยู่บ่
อยากมาเป็น เฮ้ย ลูกชายสองพุ้นเด้เพิ่นน่ะ
อีหลี คนละคนเลยเนาะเฮา
อยู่นี่เลย
เออ
เอาคนละคนเลยเนาะเฮาเนาะ
แม่น
คนละคนเลย แต่ว่าเพิ่นมีเมียแล้วเด้ล่ะ
ฮะ
เพิ่นมีเมียแล้วเด้ล่ะ
เอา อย่าแล้วซั่น พักก่อน พักก่อน
เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน
ถ้าเอาลูกเพิ่นซะซั่นนะ
<laughs> นี่ อันยางนาน่ะติน่า ที่เฮาน่ะ ใบกระท่อมอ่ะ
อันนี้แม่นทางนก
แม่น
เด้ มีนก
เอ้า
คือต้นกระท่อม ท่อม เบื่อ
ไป
โอ้ ผู้คักป๊อด แต่อ้ายก็บ่ค่อยได้มาเห็นนะติน่า คักบ่
คักอยู่
พุ้นน่ะ จนสุดพุ้น
ว่าคือมีหลายหนอง ที่มีจักหนอง
พุ้นน่ะ
โอ้
ฮะ
มันคา เกาะ
มันมีคู่หนองแน่นบ่ตวง ยามมัน
เกาะไม้ติ
น้ำหมดใส่กันบ่ ตั้งเอามาปล่อย
ตั้งมาปล่อยมันเข้ามาหากันเอง
โอ้
โอ้
ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อันนี้เฮาใส่แล้วด่างหนึ่งนะครับ มื้ออื่นเฮาก็สิได้มายามกันเบิ่งนะครับ อันนี้ก็สิมีอย่างนะ เฮ้ย บรรยากาศดีเนาะติน่าเนาะ อ้ายก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อนะ อย่าบอกให้นะ
โอ้ มัน
โดนแล้วนะ
โอ้ ยันมันขาดเลย มันน่าจะคาไม้ติบ่
แต่แรกๆ
เกาะไม้ติ
เบิ่ง
มันเลิกบ่
เบิ่ง เบิ่ง อ้ายสิ
คิดว่าบ่เลิกสิลงแปน
เลิกหลาย น้องพรมันสิขาดบ่ หาไม้ต่อยเอา
ยันขาดนะ
มา มา
โอ้ หมากเผ็ดก็มี มีครบทุกอย่างเลย
มีครบทุกอย่างว่ะ
สบาย
ความหลาย
ความฝันเล็กๆน้อยๆของตีน่าอยากมีแบบนี้แหละอยู่หลังบ้าน
อยากมีแบบนี้อยู่หลังบ้าน นี่เขาก็เบิ่งไอเดียเขาไอ้ตัวนี้
สวนแบบนี้แหละ
เอ้ย
มา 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 ตัวเดียวเองก็ได้ มา มา
ให้เอ
นั่ง นั่ง
บ่ได้ บ่ได้
ของนั่งอายุเนาะ มา มา ป้อนเดี๋ยวไอ้มา ไอ้เอง ใส่มันติดยัง
เอาระวังมันขาดเด้อ จิ้มใส่
เออ
นี่ไง แนวนี้เนาะ เพิ่นจึงว่าแฮงผู้ชายกับแฮงผู้หญิงบ่คือกัน
อันนี้หัวกระไส้บ่ครับเนี่ย
บ่ได้
ได้อยู่หน่อยนึง เห็นอยู่ เห็นกุ้งอยู่นี่
บ่มีเลยครับ อันนั้น
เด้ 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 มีอยู่เตอนี่เด้
อยู่เตอ
หน่อยหนึ่ง
ใส่อีก
อยู่เตอ
หน่อยหนึ่งเด้ ตัวหนึ่งเด้
ไป นะ น้องพร แก่มา แก่แล้วบ่ครับ
ดีครับ ว่ากูเป็นตกน้ำ
มื้ออื่น มื้ออื่น เพราะว่าอันนี้เอาลองลงไว้บ่กี่ชั่วโมงเองครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาต้องมายามกัน
ใส่ไว้ข้ามคืนก็คือสิได้หลายอยู่บ่
เข้าอยู่ ได้อยู่
ป้า มื้ออื่นสิมากินอันนั้นเด้อ
แม่น
กินอัน
กุ้งนำ
สิมากินกุ้งเต้น
<laughs>
ก้อง สิมากินอันกุ้งเต้นสูตรลาว เออ สูตรไทย
ครับ อ่ะ มาคำ เฮามาใส่ค่ำๆไว้นี่ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นเฮาจังมายามมาใส่
ปล่อยลงนี่เลย เอาลองดูเอ จึ๊บ
คุณตัวปลาดิน
เอา
ทรงคือบ่มัดไว้เป็นบ่
พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละ
เดี๋ยวปลาสิเข้าปลาจะพาออกไป
<laughs> มัดไว้ครึ่งเลี้ยงงัวตินะ มันอยู่บ่ล่ะเนี่ยปลาข้อใหญ่นี่
ปลาข้อใหญ่มาฮอดแล้ว
เอา พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ทำการ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาก็จังมาลุ้นกันเนาะติน่า ตอนนี้เขาใส่เวลากับประมาณ 7 นาทีอยู่ตรงนี้ <laughs> น้องพรเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวไอสิพามาเลาะเบิงบรรยากาศ
หลายนาทีอยู่เด้
กุ้งเด้
อันนี้ขนาดใส่แป๊บนึง ซอสสิแกงมันก็สิบ่ได้พอได้แก่อยู่บ่ มื้ออื่นเขาจังมาลุ้นเบิง <laughs> มื้ออื่นเขาจังมาเลาะดี
ยามนี้บ่มีหน่อเนาะยามนี้เนาะ
ๆเนาะไม่บ่
หน่อไม้ เออ เบิ่งไหม กกอันนั้น
อันนี้มันเป็นอย่างนะเด้อมันกระท่อมนึงนะ
เออ
โอ้โห ครับ
มึงไหม
เดี๋ยว
ที่ขมนี่นะ
เช้านี้เดี๋ยวพี่พามายามเนาะ
โอเค
อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวไป นอน
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกัน
รวบรัดขั้นตอนเลยไหม เอามือมาแตะดิ
หนึ่งคืนผ่านไปเหมือนโกหก
เดี๋ยวนะโจไว้ก่อนโจไว้ก่อน
พอแล้ว เออหนึ่งสองสาม
โจไว้ก่อน ว้าว
หนึ่งวันผ่านไปเหมือนโกหกหนึ่งคืนเนาะเออมึงไหมอันแจ้งแล้วทุกคนป่านคลิปตัดต่อเนาะ
ครับ <laughs>
ก็ตัดต่ออีหลี
มากับประมาณว่ามาเศร้าเอาเวลาให้เบิ่งหน่อยพี่น้อง ประมาณจากโมงตอนนี้ มาสายๆนะครับ นึกว่าจะได้มาเช้า
10
10 โมง
พอดีว่าตื่นสาย
ตื่นสายนิดนึง โอเคไปไปรุ่นกันเขาใส่อันไหนเนี่ย
ไป เดี๋ยวจีเนี่ย
เฮ้ยคุณจำได้ไหมว่าเราใส่ตรงไหนบ้าง
อยู่นี่อยู่หัน
ครับ
โอ้อันนี้เป็นอะไร
มื้อนี้สินำเสนอเมนูอย่างคิดไว้อย่างดีว่าสิก้อยกุ้งแมันว่าตำบักหุ่งกันว่า มันสิเป็นไปได้อยู่บ่ ฮะ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ให้สาวพรเป็นคนยาม
เออน้องพรเป็นคนยาม
ดึงดึงขึ้นก่อนก็ได้
นี่ล่ะยืนดึงเลย
เออ ดึงกระปะ
โอ้โหโอ้โห มีไหมตีน่า เฮ้ยติดอยู่เว้ย
มี
แล้วเชี่ยวออกจากไหนบัดนี้
ตบตบให้มันเข้ากลางแล้วไปแก้เอา เออ
เออมันเข้าไปอยู่บนเดียวเนาะ
อืม
เอ้โอ้ยังบ่ตาย
ตายปะ
บ่ตายทำไม
โอ้โหโอ้โห
ยานมันสวยยานมันแบบ
สิบ่พอได้แก้วอยู่บ่ตีน่า
ได้ได้ได้
เขาใส่ไปสองตุ่ม
เฮ็ดจังซี่เนาะ กะฮู้ได้คิดไว้อยู่ว่าเขาเจ้าอันเลี้ยงไข่กับเจ้าแบบสิเลี้ยงอยู่อ่างแล้วสิไปตักเอาบ่มันง่ายบ่
อืม
อันนี้เขาได้ใส่เอาจังซี่เนาะ คือแบบติดกระดุม
เอา
กดเอาอย่างนี้บ่
แก้เอา
พรจับบ่นี่
ตาพรจับน้องตีน่าแก้
ที่ได้มัน
เอามาซุบใส่อันนั้นไว้อีหล่ะ เออซุบใส่ไว้ซุบใส่ไว้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เขาจังจกไล่เอา อื้อหือ <laughs>
เอาตัวใหญ่ได้นี่นะ ลงมาได้ลงมาได้
อย่าให้มันเหลือจากตัวเด้อ
อันนี้มัดอีกซะอีกได้บ่
มัดอีกเลยครับ
น่าจะ อันนี้เนาะ
นั่นเลยโยน
จอมเลยย่นเลยพรสิใส่ทางใดเอา
เอา <laughs> เดี๋ยวนั้นมันไม่ได้แล้ว
<laughs> มันปีน เออค่อยๆก็ได้ เออ
โอเค
ปาดได้หลายอยู่ได้นี่นะ
นั่น
กุ้งเต้นกุ้งเต้นวันนี้ไป
น้องฟันกินได้วะกุ้งเต้น
กินได้
เดี๋ยวอาจารย์ให้ตามคำขอให้กุ้งเต้นนะตังนะ โอ้โห
อยากกินอยู่บ่ได้กินโดนแหละหลายปีแล้วเด้2 ปีละ
ไปล่างกัน
โอ้ ล้าง
จื้อบ่ล่ะว่าใส่ไว้แน่
เดี๋ยวสิถ้าบ่จื้อแล้วให้เอทวงเด้อเพราะว่ามื้อวานนี่มามันอยากมืดเดี๋ยวหน่อยหนึ่ง น่าจะเป็นหนองนั้นที่บอก
เอาลองมึงดิ
ไปเบิ่ง เมื่อวานนี่คือว่ามันคาได้ให้เอแปะบ่ ตัวนั้นน่ะ ไป เออ เอาไปกินอยู่บ่สิพอกินอยู่บ่เนาะ
พอได้แก้ ใส่เหลา
เด้อยู่นี่เด้
เอออยู่นี่ก็มีเนาะเดี๋ยวแม่นเอเป็นคนใส่นี่
<laughs> เออ
เอายามนี้ก่อนใส่ไปพอ
เอาไผ น้องพรบ่
เออน้องพรน้องพรมัก
พรใดพรใด
พรบาวแม็กหรือเปล่า
มีไหม อันนี้มีไหมี
<laughs> ม หน่อยหนึ่งเด้
มีอะไรนึงก็เอา
โอ้น้อยจังไดพูดอ่ะ
โอ้บนน้อยไหนเป็นตายอีกนี่นะ
<laughs> หลายกว่าอันนั้นอีกเด้พูดอ่ะ
เออ
<laughs>
เอาทางนั้นให้จับทางนั้น
อือหือ
ทุ่งๆกันเออ
เออตีน่าตีน่าตีน่าลองสะออกไหมเด้อล่ะสะออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนตบมันเด้อล่ะไอ้สิทายตอนตบมัน
เอาซะเอาก่อน
เออสะดิละเออสมมุติมันอยู่ซีนว่ะเอาลองดิ
ตบจังเลย
สมมุติเฮาตบดิมันน่ะ
ตบ
มันเข้าจังได ตบให้มันเข้าอ่ะ โอ้ผู้ออกแบบก็ดีเนาะ
ตบนั่นนี่ เออ
จังว่าไอ้เบิ่งตัว
ตีน่าว่าเออมันตบแล้วมันสิเข้าจังได๋เข้าหูเดียวนี่ก็เข้าจังเดียวเด้เอาทุ่งๆนี่ก็เข้านี่เข้าเบิดเลย
อื ม อืม
นี่ เออ
โอเค เฮ้ย พอได้แก่จะได้เนาะ
โอ้อันนี้เป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮียละ
อ้าเนี่ย ตบซะอีกพร
เอาแกะ ที่หน้ามัดไว้อยืนบ่อันว่างขนาด
มัดไว้อยู่ โอ้มีป่านำ
อือหือโอ้โห
พอได้ก้อย
มันคือบุลงเบิด มันค้างอยู่นี่เว้ย นี่เนาะทุกคนวิถีชีวิต ของเบาเอทีมงานบ้านนา
ครับ
<laughs>
ชีวิตจริงดีๆนี่
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
แม่น
ไปเดี๋ยว
นึกว่ามันจะตายเราใช้เวลา ไปประมาณจาก 10
ให้สาวพรใส่อีกวันป้าเหยื่อมันนี่ใส่ได้ดนเนาะ
ได้โดนอยู่
ไป
เรียบร้อย
ใส่มึงดิ
ป้าดพอแล้วนี่นะ
อือหือ
แต่ไปเอาอีก ไป
เอาไหนมันหมดแล้ว
เอา
บ่มีละ
เออเนาะใส่ไปสองอัน
เขาใส่สองอัน
เอาอยู่หันเออแกะออก
เขาแกะมาพี่เออถ้าว่าได้แกะแล้วนี่
เออพอแล้วไป
ไป
เอาบ่มักเผ็ดพุ่นมักเผ็ด
สาวฝนอยากได้มักเผ็ดเอาบ่
เอาไหม
จังได๋นึงเนาะ
ไปเอาไหม
ขออนุญาตเด้อเจ้าของอันมักเผ็ดเจ้าของสวนเจ้าของน้องเนาะ เพิ่นอยู่ทางพุ่นแต่เจ้าหน้าที่ไปขอที่ไปอนุญาตตำหลังซะเก็บก่อน
ไปเก็บก่อนเฮา เก็บไปตำบักหุ่ง <laughs> สาวพรเห็นบักแตงก็อยากได้เสียดายบักแตงเนาะเออเขาท่าไปเพิ่น
มีมักอันนั้น
อยากชิมใหม่ เอาหมากแดงๆมันน่ะนั่ง
ความงาม
อ่ะปิดบัดนี้สมใจปิดผู้เดียวบ่
อันนี้เขาเรียกนะ
เหรอ
ภาษาทางการเขาเรียกว่าพริกชี้ฟ้า สังเกตเบิ่ง
มันสิซี่ขึ้นเทิงเนาะ
เอาบ่ได้ตำเอาหมากแดงๆมัน
ดิพอแล้วเด้
เอาไปกับอัน
ก้อยกุ้ง
แม่น
โอ้โห
อยู่เฮือนอยู่เนาะ
ที่เห็นก็มี
เอาน้อยๆเอาเกรงใจเพิ่นเฮาเอากุ้งละ
<laughs> ไปผู้ด่าส่วนเพิ่นคักก่อมีเบิดทุกอย่าง
บ่วับแล้ววะ
ไปย่างต่อวับกับวับ
วับบ่ วับบ่วับบ่
วับเนาะ
วับไปเจออยู่บ้านเลยบ่
ไปเจอกันที่บ้านครับ
อ้าว
พี่น้องครับหลังจากที่เฮาไปทำการยามกุ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น้องพรกับสิตำบักหุ่งกับก้อยกุ้งบ่
แม่
อาจจะเฮ็ดกุ้งเต้นเด้หรือว่าเฮาสิโห้ยใส่เลยเฮ็ดกุ้งเต้นดีกว่าเนาะเดี๋ยวไอ้จัดการเองอ่ะเดี๋ยวให้น้องพรไปยำ
มีหัวสีไข่
หึ
กุ้งเต้นหั่นน่ะ
เออเดี๋ยวไอ้จัดการให้
เพิ่นสิเฮ็ดสูตรไทย
เม็ดสุดท้ายสุดกินเดี๋ยวไอ้สิทำการเรียกกุ้งกันเด้อบาทเนี่ยนี่เรียกมาจากหน่อยเอาตามมีนี่นะเฮาได้ซ้ำนี่เฮาก็เฮ็ดซ้ำนี่เนาะนี่ครับพี่น้องครับเอากุ้งเรียกไปซะก่อนแล้วก็จังเฮาจังไปกรองอีกรอบนึงก่อนเฮาสิเฮ็ดนะครับล้างหลายๆน้ำนะครับนี่โอเคเดี๋ยวบ่าวเอกก็สิเอาบรรยากาศในการปรุงให้เบิ่งได้สิบอกสูตรน้องเบิ่งหรือว่าน้องเฮ็ดจังไดก็ให้น้องออกความคิดเห็นน้ำพร้อมนะ
เออเอาโทรศัพท์มาถ่ายด้วย
โอเคนี่นะครับหลังจากที่เราเอล้างกุ้งกับบ่บ่มมือน้องตีน่าให้เก่า
ไว้เด้อ
ตัวใด
รู้สึกว่ามันหัด
น้องพรกินได้เยอะว่ากุ้ง
กินได้อยู่ถ้าบ่แม่นอันกุ้งทะเลเพิ่นคาลัมอาหารทะเลของดองโอ้เอมันตก
ตกบ่ตกกระซังมาถอ
เก็บมาล้างอีกสิ
ที่มันล้างอีกบ่
มันกำลังเต้นไง
จะเห็นไหม
เดี๋ยว อันนี้เขาเอิ้นว่ากุ้งปาร์ตี้เด้นี่
กุ้งปาร์ตี้
กุ้งเต้นไง
สูตรได้เอนี่ก็จะกาเอานี่นะ
นาวหลายๆหัวสิงไข่หลายๆสูตรเอบ่ว่าแต่เรื่องบ่ว่าแต่อาหารใดว่าแต่เมนูใด
ครับ
เป็นมักแฮงเนาะ
มาของชิงไข่แล้วพรเอาขั้นตอนไอ้มานี่
พูดไป
เดี๋ยวไอ้สิซอยเตรียมผักไว้ก่อน
เออมื้อนี้เพิ่นบ่ใส่ซอยหอมแล้วเนาะเป็นน้ำปลาเฮ็ดให้ติ
เป็นน้ำถ่ายคลิป
เออ
เป็นน้ำจับกล่อง
เฮ้ยแต่อันนั้นสวย
เป็นน้ำ
เออว่าเป็นหยัง
จับกล้องบ่แตะก็ได้มีแต่จับ
มันเป็นจะมีผักแพรวผักหอมป้อมหอมบัว ใส่ซะก่อน แต่ว่าสูตรผมจะเฮ็ดจังซี่นะครับ
เอ้ยใส่ปลาแดกบ่
ใส่หน่อยนึงโอ้โอ้บ่ใส่ก็ได้
แบ่งให้สาวพรก็ได้เอายาวๆเลยแบ่งให้จริง
อืม แม่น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 นี่
เป็นก็อยากซิมเด้สีมือบ่าวไทย
เพราะว่าน้องพรบ่กินปลาแดกบ่แม่นว่าบ่กินขะลำจักหน่อยเนาะอันนี้เขาเตรียมผักไว้จักหน่อยซะก่อนอ่ะก่อนอื่น
ก่อนอื่นทำอะไร
ก่อนอื่นเขาต้องปรุงใส่ถ้วยไว้เลยติน่า
อืม
บีบบักหน้าบางอย่างมันคันสิปรุงทีละอย่างมันสิเต้นนี่เขาเบิด
อืม
แม่นบ่หั่นเขาต้องกะอัตราส่วนบักพริกบางอย่างปรุงใส่ถ้วยเดียวไว้ก่อน
แม่น อืม
หัวกินไข่กัน
หอมว่าเป็นยังไงวะ
อันนั้นผักอันนั้นผักแพรว
อืม
ลองมือใช่ไรบ่ไม่ต้องถามสิเอาตามเจ้าของมักเล่นมา
เดี๋ยวเอาเนี่ยเอาก่อนนี่เสียดายได้เนาะ
เสียดาย
มัก
โอ้โห
เออใส่เออเออให้มันเห็นว่าเราสวย
ใส่นี่ปุ๊บเนาะ
อืม
มาถอยไปจักหน่อยพี่น้องเหยียบไปนะครับ น้องพรมา
ซอยอีก
ไอ้สีปรุงก่อน
ก่อนมันเต้นเบิด
ถ้าเป็นได้เองนะน้องพรเบิ่ง
เดี๋ยวประเด็ก
อันนี้ก็ได้
มะขาม
ถ้าเป็นพี่เอนะ จะใส่นิดนึงไหมนางขยี้ใส่น้อยเดียวเดี๋ยวจะเอา
น้ำมะขามเปียกบ่
ขามเปียกหน่อยนึงน้ำมะขามเปียกนิดหน่อย
เออใส่น้ำอุ่น
เอายาวๆเลย
ใส่มะนาว
ตีหน้าเตรียมหาเลย
โอเคเตรียมปลาแดก เดี๋ยวเกลือเป็นนัวมาไว้ให้เราก็ได้เกลือนี่น่าจะไม่ได้ใส่ตีน้ำปลาใส่บ่
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติเขาเฮ็ดที่ใส่น้ำปลาเด้อ
อืม
เอาสิเป็นลูกมือมันนี่คล้ายๆ คือเขาเฮ็ดลาบนี่บ่
แต่ว่าไอ้ใส่นี่นะนะครับพี่น้อง
ใส่น้ำหลายขวด
อืมเดี๋ยวเหลืออีกบ่วะเดี๋ยวละลายเอา
อ๋อ
บ่เบิดดอกเอาซ้ำมันละลายได้
ใส่ต่ำได้หั่น
มันละลายอยู่ดอกเดี๋ยวผมละลายอันนี้กันพี่น้องครับ
ไปเอเฮ็ดบนบ่ที่น่าสิเฮ็ดให้เด้อของอย่างนุ่มๆเลยเด้อ
เพราะว่าผมจะละลายน้ำมะขามเปียกเพราะให้มันมีน้ำจักหน่อยไหมตีน่า
บีบเอาวะ
อืม เอานิดเดียวนิดเดียว
มันส้มโพดปะ
เขาจะใส่ของน้ำอยู่ เอาน้ำมาซื้อ แล้วกล่องอีกนะ
บีบมันออกเนาะ
เอาละ
สิดูน้ำมันออกให้
เอาละนี่
อันนี้บ่ ชิมบ่นี่
เอาละชิมไหม เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำอุ่นใส่หน่อยนึงครับ เพื่อที่จะให้มันมีน้ำนะครับ นี่ ตากล้องเข้าพิเศษมาจาก เมืองลาว
ถ้าบ่มีตากล้องมันก็ยากเด้เนาะ
หน่อยหนึงเอาหมกน้ำใส่อีกคือเก่า มา ไปสิเฮ็ดจังซี่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพอใส่กันเนี่ยมังพร อ้าว หมูเผ็ดเขาใส่ นี่ เผ็ดปะ
เอาน้อยๆก่อนเออ
พี่น้อง
เบิ่งสูตรก่อนเนาะตั้งใจเบิ่งสูตรก่อน เคยกินแต่บ่เคยเฮ็ด กินอยู่ร้านอาหาร <laughs> บีบเลย เห็นกระเจ้าเฮ็ดคือว่าจงไว้บีบตอนท้าย
สิผสมบ่ ละไว้ก่อนเนาะ น้ำปลา
ปลาคือขวดเหล้าแท้
หน่อยหนึง มา
คนดู
ติน่าทำไมถึงปรุงแบบนี้ครับ ให้มัน
น้ำตาลบ่ใส่ปะ
บ่ พี่น้องครับ ให้มันเข้ากันก่อนนี่ข้าวคั่วคั่ว
งาน
ข้าวคั่วใส่ที่หลังก็ได้นะ เอาใส่
เอาใส่ทีหลังก็ได้ ใส่น้ำกันได้เลย
ใส่สองแก้วเลย
สองส่วน
อ๋อ นี่ เขาปรุงไว้เพื่อที่จะสาดลงไปมันจะเด่นทันที
คนๆ
มาพี่น้องมามาเบิ่ง
คน
นี่ครับ
เอ้าบุคคลมันติด ให้ตินาเห็นบ่ปาร์ตี้ก่อนนะ
เดี๋ยว คันถ้าปรุงแล้วมันก็ซ้ำเก่านะครับ
โดนบ่
เอาเลย ผักใส่ไปเลย
โยกโยกโยก
โอ้หิวข้าวยกกล้อง เอาใส่นั่ง
ปึ้ง
อื้อหือ
จะแซ่บใช่ปะ
จัดไปจัดไปสั่นสั่น
เขาที่ใส่อันปลาแดกตำหลังเนาะ ก็น้องพรคาลัมบ่ได้เป็นโรคร้ายอย่างเด้อคุณเสริมดัง
<laughs>
เดี๋ยวคนสิว่าอ้าวเป็นหยังคือคาลัมสินะบ่กินบ่รังเกียจบ่หยังบ่ได้รังเกียจเพิ่นก็กินปลาแดกเลย เพิ่นคาลัมส่ง
พรเห็นบ่ อ้าวลองดู
เอาเบิ่งดู หนึ่ง
ก้มไหม
สองสามเปิดก้มลงมาเออสองเออก้มเบิ่งนี่
อื้อหือ
อดใจไม่อยู่แล้ว
ขออนุญาตนะ
ชิมก่อน เดี๋ยวบ่วงชิมก่อน
อื้อหือ
ขอมือเด้อ
ยอดดี
ส้มเนาะ
ใช่อร่อยนะ ผ่านหรือยัง พอแล้วเนาะ
ผ่านแล้ว เฮาก็ตักออกหน่อยนึง
เรียบร้อยแล้วครับนี่ สมบูรณ์แบบเลย
น้องพรกลืนน้ำลายแล้วทุกคน
นี่ถ้วยมัน เอาอะไรวะน้องพร
อะไรบ่ ตักออก อะไรบ่
บ่หลายก็ได้
เนาะ เอาน้ำปลาแดกหยอดหน่อยนึงเนาะเขาเนาะ หน่อยเดียวพี่น้อง
เอาบัวปลาแดกดีกว่า
ด้วยกัน พอละ พอใส่ พอเป็นพิธี
เดี๋ยวจานก่อนเด้อ
โอเค ไป พร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะ เจอกันบนโต๊ะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ หลังจากที่เวลาผ่านไปโดนนะครับ ข้ามมื้อข้ามคืนจั่งสิได้กินเมนูนี้นะครับ นั่นก็คือ กุ้งเต้นนะครับ น้องพรซิมไหม
เมนูมาเสริมเนาะ ก็คือตำบักหุ่ง
ครับ เออ ถ้วยของเพิ่นอันนี้ ถ้วยนี่นาง
เออ ปันคอยเพิ่นก่อน
<laughs> บ้านน้อยแท้
อันนี้ได้แล้ว
บ่
ซิมก่อน
ซิมก่อน
บ่แซ่บแล้วบ่กินติ
นี่ของน้องพรบ่ใส่ปลาแดกอันนี้
แม่น
ชิมก่อนเด้อ
ซิมก่อน เอามือนะ
โอ้ย ใส่มือหั่นแหละของ
ซิม คน
กินยากกินซ่า แต่ว่าก็แซ่บนะ
ก็แซ่บเลย
มาเอานี่ใส่น้ำนาง เอาผักหอมน่ะกินกับแล้วมึง แล้วแต่ผู้มักดอกว่า
ค่ะ ครับแซ่บ หอมแมงโบเคยมัก
นี่แหละพี่น้องครับ ใส่สองตุ่มก็พอได้กินเด้เนาะ พูดอ่ะ ได้บักหลายอิ่มเลย
แซ่บเลย
อือหือ
บ่ตั้งกล้องกินบ่
ว้าว
โอเค
คุณตำหุ่งกันไหม
ดูเขาตั้งกล้องก่อน อันนี้ใส่อันปลาแดกเนาะ ใส่มือเลยเขา เอ้า แซ่บดีเนาะ เขาหิวของ
แซ่บ
แซ่บ
มากินข้าวนำกันเด้อ
นะพี่น้องครับ
มากินข้าว เอาผักนี่กับกัน
เอามือนะ ผ่านอยู่บ่ฝีมือ
ทั้งบักกอก บักขาม บักนาว แม่นบ่
ส้ม
สามพลังส้มเลยแม่นบ่
มีกะปูอีก
มันกะปูพร้อม
แต่พอจะกินปูนั่น ไอเอเอามาใส่ ออกซ่า
โอ้ มันเขียกปลาแดกแล้วเนาะ เอาละ นั่นนะ